สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแบมเช่นเคยนะคะ วันนี้แบมจะพามาชมเป็น มิซซูบิชิ สองจุดสี่ นะคะ จี ที Premium คันนี้นะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สวยๆเลย สีเทาดำนะคะ ลูกค้า โป่งซุ้มล้อ มีแต่งมาด้วย ล้อแม็กสวยๆเลยนะคะ นี่ ยางใหม่ ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้นะคะ เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาด้วยไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเป็นสีโครเมียม สลัดตัดกับดำแบบนี้เลยนะคะ กับบันไดข้าง สวยๆเลย เดิมๆเลยนะคะ กุญแจเป็นระบบคีย์เลสนะคะ เดี๋ยวมาชมภายนอกด้านหลังกันก่อนนี่ ล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลย ยางใหม่นะคะ ภายนอกตัวรถรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้าง ห้องผู้โดยสารก่อนเลย นี่คันนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆเลยนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆเลย นี่ สามารถดึงตะขอดึงเอ่อปลดตรงนี้ค่ะ พับลงมาได้ นี่ภายในสีดำอย่างนี้เลย ตรงนี้มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ภายในฝั่งคนขับนะคะ คันนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ปุ่ม Engine Start Stop นะคะ พวงมาลัย Multi Function นี่ คันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ใช้งานไป แปดหมื่นสี่พัน กว่าโลนะคะ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ คัสซี อยู่ครบ เอ่อ แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ ซอกประตูน็อตเดิมๆเลย แอร์แบ็กทำงานปกตินะคะ คันนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แอร์ออโต้นะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกตินะคะ ก่อนออกเช็คระบบแอร์ระบบไฟให้ใหม่หมดเลย นี่สวยๆเดิมๆเลย ดูด้านบนมีมีแอร์แบบนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามแบมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก นะคะ หรือว่าสอบสอบถามรถรุ่นไหนอยากมาชมรถตัวจริง สามารถติดต่อทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบมส่ง location ร้านให้สำหรับคลิปนี้นะคะ แบมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ